สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา แกะ ของนะครับที่สั่งไปนะครับ ซึ่งผมสั่งไป เมื่อวันที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็น ราคาโปรโมชั่นนะครับของ Shopee นะครับวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ ซึ่งผมสั่งหมวกมานะครับในราคา 9 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามา รับชมกันนะครับว่า สินค้าในราคา 9 บาทจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ก็เพิ่งได้รับวันนี้นะครับ ผม กดสั่งไปเมื่อวันที่ 9 นะครับ สินค้าก็จะเป็นหมวก แก๊ปนะครับ สีกลม นะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในราคา 9 บาท ถ้าไปซื้อตามตลาดนะครับ ก็ราคานี้ไม่ได้นะครับ 9 บาท แถมยังฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับ เพราะว่าผม เก็บโค้ดส่วนลดไว้เยอะนะฮะ นี่นะสินค้า ก็ 9 บาทนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เบานะครับ เบาแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเบาๆบางๆนะครับ แต่ว่า ก็โอเคดีนะครับ สวยดี นะฮะประมาณนี้นะครับ ราคา 9 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับของ Shopee นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เพื่อนๆคนไหนกดสั่งนะครับ ของวันที่ 9 เดือน 9 คอมเมนต์ มาบอกกันได้นะครับ นี่นะ นี่เลยนะครับ ก็เราสามารถไป สกรีนหรือว่า เอาสติกเกอร์มาแปะได้นะครับ เพราะว่าหมวกใบนี้ก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีสติกเกอร์ ไม่มีอะไรก็จะเป็นหมวกแบบ โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยโอเคนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube Channel ช่อง Review Thailand ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ